สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Journey เจอนั่น by Nudee วันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราจังหวัดตราดนะคะ ที่นี่วิวดีมากเลย แล้วก็สามารถเล่นน้ำสระ เล่นน้ำสระแล้วก็เล่นน้ำทะเลได้ด้วยนะคะทุกคนบรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็ทรายสีขาวนุ่มๆทรายสีขาวนุ่มๆ โอเคค่ะทุกคนที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือพาย surfboard หรือว่าจะเป็นลงเล่นน้ำในทะเลก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าน้ำใสมากเลยเมื่อกี้ไปพายเรือแล้วน้ำใสเห็นปลาปลากระเป้าด้วยทุกคนแล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำให้เล่นอยู่ด้านหลังคุณตากล้องด้วยนะทุกคนก็ สำหรับใคร ชอบที่นี่ก็มาได้นะจ๊ะ โอเคทุกคนนี่นะคะก็เป็นสระเด็กนะคะทุกคนน้ำเย็นดีมากเลยแล้วฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นสระผู้ใหญ่นะคะเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคนมันเหมือนการขี่ม้ามากเลยมันยากนะเนี่ยเฮ้ยไงล่ะไงล่ะ โอ้มันวิ่งง่ายเลยนะคุณตากล้องขยับมาข้างหน้าหน่อยสิ เอ้ยมันวิ่งง่ายเลยนะเนี่ย อันนี้ก็พอได้อะทุกคน โอ้โห
เขาเรียกว่าการเดินกะลา
การเดินกะลา
ทำจากกะลามะพร้าว
นี่นะคะทุกคน
ค่ะ
ทำจากมะพร้าวเปลือกมะพร้าว
ไม่ใช่เปลือกค่ะ เป็นกะลา
นี่ไงข้างๆคุณตะก้องเป็นบ่อนะมีสองหลัง เห็นยักษ์มกจริงๆเห็นไหม สวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยทุกคนเราเก่งนะแค่แป๊บเดียวเนี่ยเราพายนี่เป็นแล้วนะทุกคนเห็นไหมเรามีความสามารถ นี่ก็คือทางเดินของโรงแรมเซ็นทรานะคะทุกคนบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะทุกคนเห็นไหมมีใบไม้สีเขียวเขียวบ้านหลายหลายหลังเห็นไหมทุกคนบรรยากาศดีจริงๆ มาได้นะอยู่สบายด้วย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปขับรถเล่นกันนะคะทุกคนไปกันเลย เฮ้ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงเดี๋ยวดิเกินนี่ก็คือห้องของเรา นี่ห้องนี้ เป็นแบบดีกว่า แอน เข้าแล้ว นี่นะทุกคน ค่ะก็เมื่อเช้านะคะ เราก็ได้ไปพายเรือเล่น surfboard แล้วก็ เล่นน้ำทะเลแล้วก็เล่นน้ำสระครบสี่อย่างเป๊ะเลย ก็สำหรับการพายบอร์ดนะคะ ก็มีความท้าทายนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเรายืนไม่ได้ยืนแล้วมันล้มฟุบเลย ก็ พอนั่งจนแบบ ชินแล้วก็เริ่มขึ้นแล้วมันก็ได้นะทุกคนก็ ใครอยากมาที่นี่ก็มาเล่นได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย